ถึงแล้วค่ะ
Là ý là chén thịt nó bỏ trứng chành vào luôn.
นั่งไหนนั่งนี่ไหม
เย็นกว่าไหม
เออเย็นกว่า
You have menu?
Actually, the menu is Vietnamese, so I can translate for you.
What do you have? Me?
Huh? We have beef, rare beef,
อ่ะ
well done beef, meatball. We can mix together.
อ๋อ
We can call it the special one, the special pho.
อ่า
And we have chicken. Also, we have chicken.
A rabbit one.
Beef, rare beef. All right.
ให้มาแล้วค่ะ นี่เฝอเนื้อ ของเธอ thank you ของเธอก็เนื้อเหมือนกันแต่เนื้อสุก
ใช่อุ้ย
ฉันมาแบบลวกๆมา <laughs> ไม่ใช่หมายถึงแบบ
แบบ
ผ่านน้ำร้อนนะเขาเรียกว่าอะไรว่าบ้านเราอ่ะ
หมกหมก
หมกเหรอเขาเรียกว่าหมกเหรอเป็นคนอีสานบอนี่
หมกเนื้อหมก
เอามาเดี๋ยวเราจะมาชิมกันค่ะเฝอสุ่มๆมา ร้านใกล้นี่แหละเพราะว่าหิวมาก อันนี้พริกไทยอันนี้ซอสอันนี้ซอสพริกเขากินกับซอสพริกใช่ไหมอันนี้พริกบด
ไม่รู้แต่เขาเอาอันนี้มั้งไง
บดบดยั่วยั่วบดบดอาชิมน้ำซุปก่อนอันดับแรก
เว้ย หนูเห็นเขาทำแบบนี้
อ๋อเหรอ
ซุปหอมเนี่ย
คืออร่อยอ่ะ
อร่อย
เฮ้ยอร่อยอร่อยอร่อย
ซุปหอมหอมเนื้อ
หอมเนื้ออะ อืมอร่อยไม่คาวด้วย
ใช่
ฉ่ำมากอ่ะใส่เพิ่มผักก่อน เห็นเขาใส่แบบนี้เหรอเด็ดเด็ดผักอย่างเงี้ย
ใช่เขา ผู้ใหญ่
โยนลงไป
แม่
เส้น feel คล้ายๆเส้นใหญ่แต่เป็นก็มันเป็นเส้นเฝอนั่นแหละ
เหมือนเส้นแบน
เส้นแบนๆอืมอร่อย
อืมผัก
อร่อยมาก
ผักถั่วงอกเขาลวก
อร่อยมาก หิวแหละหรือว่าหิวอ่ะ
<chuckles> หิว
หิวด้วย
หิวด้วยอร่อยด้วย
หอมเนื้อเนาะเนื้อหอมมากเลยอ่ะ
อืม หอมมันเนื้อ
อืม
ซุปอ่ะ
เส้นนุ่มเนี่ย อืม